มังกรหยก ภาค 1 ตอนที่ 13 ก๊วยเจ๋งเห็นผิดสังเกตในกิริยาของอาจารย์ก็ตกใจ รีบผละออกไปจนหลังติดกระโจมพัก พร้อมกับรีบเหวี่ยงซ้ายไปปะทะช่วงแขนชวนกิมฮวดอย่างแรง หมัดของชวนกิมฮวดที่กระแทกเข้าไปอย่างเต็มเหนียว รู้สึกคล้ายเนื้ออกของก๊วยเจ๋งนั้นอ่อนนุ่ม พอกระชากแขนทั้งสองคืนมา ถูกแขนของก๊วยเจ๋งฟาดเอาพอดีอย่างไม่เจตนาจะให้รุนแรง แต่ป้องกันตัวมากกว่า แล้วรีบทรุดกายคุกเข่าลง ร้องบอกว่า ข้าพเจ้าเป็นศิษย์ได้กระทำผิดอันใด ขอยอมรับโทษทัณฑ์จากอาจารย์ท่านทั้งหก ก๊วยเจ๋งพิศวงปนความหวาดเกรง เพราะตนเองไม่ทราบว่า ได้ทำความผิดร้ายใหญ่หลวงประการใดเอาไว้ อาจารย์คนที่หกจึงใช้ท่าไม้ตายมาหมายชีวิตตนเช่นนี้ กัวเต็งอักกับพี่น้องทุกคนลุกขึ้นยืน ดวงหน้าเคร่งเครียดดุดัน จูชงเอ่ยขึ้นว่า เจ้าแอบไปฝึกหัดความรู้กับผู้อื่น ทำไมจึงไม่บอกให้พวกเรารู้ ถ้าหากว่าอาจารย์คนที่หกไม่ลองซ้อมเจ้าวันนี้ เจ้าคงปิดบังพวกเราสืบไปใช่หรือไม่ ก๊วยเจ๋งรีบตอบว่า มีแต่อาจารย์เจอเป ที่สอนวิชายิงเกาทันกับเพลงทวนเท่านั้น จูชงสีหน้าเคร่งตามเดิม ถามว่า เจ้ายังพูดเท็จอีกหรือ ก๊วยเจ๋งร้องไห้พลางพูดว่า อาจารย์ทุกคนมีบุญคุณกับข้าพเจ้ายิ่งกว่าบิดาเสียอีก ข้าพเจ้าผู้เป็นศิษย์จะกล้ากล่าวเท็จเพื่อประสงค์อันใด จูชงถามอีกว่า ถ้ากระนั้นกำลังภายในของเจ้าไปเล่าเรียนมาจากผู้ใดเล่า เจ้านี้ถือตนว่ามีคนดีช่วยเหลือ เจ้าจึงมองไม่เห็นพวกเราเสียแล้ว ก๊วยเจ๋งครางออกมาด้วยความสงสัยว่า กำลังภายใน ข้าพเจ้าไม่เข้าใจเรื่องกำลังภายในแต่อย่างใดเลย จูชงเอื้อมมือไปจับที่ปลายกระดูกหน้าอกด้วยนิ้วสองนิ้ว ที่ตรงนั้นเป็นจุดสำคัญทำให้คนสลบได้ ก๊วยเจ๋งไม่กล้าหลบหรือปิดป้อง แต่ตนฝึกหัดกับนักพรตชราผู้มีเปียสามเศร้าร่วม2 ปี มาดว่าจะไม่เข้าใจถ่องแท้ แต่กระดูกแทบทุกชิ้นภายในร่างล้วนแต่มีกำลังภายในอยู่ทั้งสิ้น การจี้ของจูชงครั้งนี้ กล้ามเนื้อของก๊วยเจ๋งได้หมุนกลิ้งไปมา ทำให้ปลายนิ้วของจูชงให้หันเหผิดที่ไป และไร้ผลในการจี้จุดนั้น การจี้ของจูชงแม้ว่าออกแรงไม่เต็มที่ แต่ถูกก๊วยเจ๋งขจัดไปเสียได้ รู้สึกประหลาดใจยิ่งนัก ตวาดถามว่า นี่ยังจะไม่ใช่กำลังภายในอีกหรือ ก๊วยเจ๋งฉุกใจขึ้นมาคิดว่า หรือว่าสิ่งที่นักพรตชราสอนให้เรา เรียกว่ากำลังภายใน จึงเอ่ยขึ้นว่า ใน2 ปีนี้ มีบุคคลผู้หนึ่งสอนให้ข้าพเจ้ากำหนดการหายใจ นั่ง นอน แทบทุกคืน ข้าพเจ้าเห็นว่ามันเพลิดเพลินดี จึงทำตามคำแนะนำของผู้นั้น นอกจากนี้มิได้สั่งสอนวิชาความรู้อื่นใดข้าพเจ้าเลย เป็นสัตย์จริง ทั้งกำชับข้าพเจ้าไว้ว่าอย่าได้บอกให้ผู้ใดฟัง ข้าพเจ้าเห็นว่าไม่เป็นเรื่องที่ร้ายแรงอันใดนัก อันหนึ่งก็มิได้ละทิ้งการฝึกซ้อมเพลงอาวุธ จึงเห็นไม่มีความจำเป็นที่จะบอกให้ท่านอาจารย์ทั้งหกทราบ พูดพลางเอาศีรษะลงโขกกับพื้น พลางว่า ข้าพเจ้าผิดไปแล้ว แต่นี้สืบไปจะไม่ขอกระทำอีกเป็นอันขาด ผู้กล้าหาญทั้งหกต่างพากันจ้องหน้ากัน ฟังดูตามน้ำเสียงของก๊วยเจ๋งก็กล่าวออกมาโดยพาซื่อ หันเสียวยงจึงเอ่ยขึ้นว่า เจ้าไม่รู้หรือ ว่ามันเป็นวิชาเรียกว่ากำลังภายใน ก๊วยเจ๋งตอบว่า ข้าพเจ้าเอง หาทราบไม่ว่าอะไรคือกำลังภายใน ท่านสอนให้ข้าพเจ้านั่ง ค่อยๆหายใจ ห้ามคิดฟุ้งซ่าน ให้คิดถึงแต่ลมที่เดินอยู่ในร่างกาย แต่แรกนั้นข้าพเจ้าทำไม่ได้เลย ผู้กล้าหาญทั้งหกได้ยินดังนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ คิดอยู่ว่า เจ้าเด็กผู้นี้ฝึกหัดไปได้ถึงชั้นสูงเช่นนี้ นับว่ามิใช่เป็นของง่ายนัก ก๊วยเจ๋งมีจิตใจบริสุทธิ์ซื่อตรง อารมณ์ฟุ้งซ่านมีน้อย การฝึกหัดจึงก้าวหน้าดีกว่าบุคคลผู้มีความเฉลียวฉลาดแต่จิตใจฟุ้งซ่านอ่อนไหวไปด้วยอารมณ์ จูชงถามว่า คนที่สอนเจ้านั้นคือผู้ใด อยู่ที่ไหน ก๊วยเจ๋งบอกว่า ท่านผู้นั้นไม่ยอมบอกชื่อแท้ให้ข้าพเจ้าทราบเลย มิหนำซ้ำ ยังไม่ยอมให้ข้าพเจ้าเรียกท่านว่าอาจารย์อีกด้วย และบังคับให้ข้าพเจ้าสาบาน อย่าบอกรูปลักษณะของท่านประการใดอีกด้วย ผู้กล้าหาญยิ่งประหลาดใจ เดิมทีเข้าใจว่าก๊วยเจ๋งคงพบอาจารย์วิเศษโดยบังเอิญ นับว่าเป็นบุญของก๊วยเจ๋งเอง แต่บุคคลผู้นั้นทำตนเป็นคนลึกลับ คงมีเลสในเป็นแน่ จูชงโบกมือให้ก๊วยเจ๋งออกไป ก๊วยเจ๋งพูดอีกว่า ข้าพเจ้าจะไม่ไปหาท่านผู้นั้นอีกแล้ว จูชงบอกว่า เจ้าจงไปเถิด พวกเราไม่ตำหนิอะไรเจ้าดอก แต่เจ้าอย่าบอกว่าพวกเรารู้เรื่องนี้ก็แล้วกัน ก๊วยเจ๋งรับคำด้วยความยินดี เดินออกจากกระโจมพักของอาจารย์ไป พอพ้นกระโจมออกมา เห็นร่างของวาเจนกงจูยืนอยู่นอกกระโจมพัก พร้อมด้วยนกอินทรีขาวคู่นั้น เติบใหญ่จนน่าเกรงขาม มันยืนอยู่บนพื้นดิน ความสูงของมันสูงเกินกว่าศีรษะนางคืบหนึ่ง วาเจนกงจูบอกว่า รีบออกมาเถิด ข้าพเจ้าคอยพี่ท่านอยู่เป็นเวลานานแล้ว นกอินทรีขาวตัวหนึ่ง กระโดดขึ้นไปเกาะอยู่บนไหล่ก๊วยเจ๋ง คนทั้งสองจูงมือกันออกไปที่ทุ่งหญ้า แล้วควบม้าไล่นกอินทรีกันเล่นเป็นที่เพลิดเพลิน ภายในกระโจมที่พัก ผู้กล้าหาญทั้งหกกำลังปรึกษากันอยู่ หันเสียวยงเอ่ยว่า บุคคลผู้สอนความรู้ให้แก่ก๊วยเจ๋งคนนั้น ข้าพเจ้าเข้าใจว่าคงมีความปรารถนาร้ายเป็นแน่ ชวนกิมหวดแย้งว่า ถ้าเช่นนั้น ทำไมจึงมิให้พวกเราทราบ แล้วทำไมจึงไม่บอกก๊วยเจ๋งว่าเป็นวิชากำลังภายใน จูชงว่า ข้าพเจ้าเกรงว่าจะเป็นบุคคลที่พวกเราเคยรู้จักมาก่อน หันเสียวยงว่า คนรู้จักหรือ ถ้าไม่ใช่มิตรก็เป็นศัตรูเท่านั้น ชวนกิมหวดว่า ในบรรดามิตรสหายที่คบกันกับพวกเรา ไม่เห็นผู้ใดมีกำลังความรู้เพียงนี้ หันเสียวยงว่า ถ้าหากว่าเป็นศัตรู เหตุใดจึงมาสอนวิชากำลังภายในให้ก๊วยเจ๋ง กัวเต็งอักเอ่ยขึ้นด้วยเสียงชาเย็นว่า แต่ใครจะล่วงรู้ได้ ว่ามันจะเป็นกลอุบายหรือไม่ จูชงพูดว่า คืนนี้ข้าพเจ้ากับชวนกิมฮวด จะลอบสะกดรอยตามก๊วยเจ๋งไปเอง เพื่อดูให้ประจักษ์ว่าเป็นใครกัน พี่น้องอีก5 คนผงกศีรษะเห็นดีด้วย จนพลบค่ำมืดลง จูชงกับชวนกิมฮวดแอบไปซุ่มตัวอยู่นอกกระโจมพักของก๊วยเจ๋ง ได้ยินเสียงก๊วยเจ๋งร้องบอกว่า มารดา ข้าพเจ้าไปละ แล้วเดินออกมาอย่างรวดเร็ว บุคคลทั้งสองพากันเดินตามมาห่างๆ เห็นกำลังฝีเท้าของก๊วยเจ๋งรวดเร็วมาก ชั่วเวลาประเดียวเดียวไปไกลลิบลับ ดีแต่ว่าบนทุ่งหญ้าอันกว้างขวางโล่งเตียนปราศจากสิ่งกำบัง แม้อยู่ห่างไกลกันในระยะเพียงใด ยังมองเห็นการเคลื่อนไหวของก๊วยเจ๋งได้ดี เมื่อคนทั้งสองเร่งฝีเท้าเร็วเข้า เห็นร่างของก๊วยเจ๋งวิ่งไปสู่เชิงหน้าผาแห่งนั้น เลมิได้หยุดยั้งแม้แต่ก้าวเดียว วิ่งปีนป่ายไต่ขึ้นไปเหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งหญ้าและพื้นทราย เวลานี้กำลังภายในของก๊วยเจ๋งอยู่ตัวเต็มที่แล้ว ไม่ต้องให้นักพรตชราหย่อนเชือกลงมาช่วยรับตัวขึ้นไปเลย ก๊วยเจ๋งสามารถขึ้นไปบนยอดผาได้อย่างคล่องแคล่ว จูชงกับชวนกิมฮวดประหลาดใจยิ่งนัก พากันนิ่งสงบอยู่ที่เชิงหน้าผานั้น จนครู่หนึ่ง กัวเต็งอักกับพวกพี่น้องอีก4คนก็ติดตามมาถึง ผู้กล้าหาญทั้ง6เกรงว่าจะพบศัตรูสำคัญที่มีกำลังกล้าแข็งจึงถืออาวุธมาด้วย จูชงเล่าให้ฟังถึงการไต่ปีนขึ้นไปบนยอดผาของก๊วยเจ๋ง หันเสียวยงแหงนหน้าขึ้นมองดู เห็นครึ่งบนยอดผาแห่งนั้นถูกกลุ่มเมฆดำกลืนหายไป รู้สึกเย็นวูบหัวใจทันที กัวเต็งอักเอ่ยขึ้นว่า พวกเราพากันซุ่มในดงไม้ คอยพวกมันลงมาดีกว่า ทุกคนพากันปฏิบัติตามคำพูดของผู้พี่ใหญ่ ส่วนหันเสียวยงนั้น อดรำลึกถึงเหตุการณ์ครั้งที่ได้ต่อสู้กับปีศาจลมดำทั้งคู่เมื่อ10 กว่าปีมานั้นมิได้ จนเตียวอาแซต้องสูญเสียชีวิตไปเพราะการช่วยเหลือตน ช่างเหมือนกับเดี๋ยวนี้มิผิด หันเสียวยงอดเศร้าสลดเสียใจมิได้ ตลอดเวลาที่ผ่านไป บนยอดผาไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งกลุ่มเมฆกระจายหายไป ดวงอาทิตย์เริ่มทอแสงสู่เพลารุ่งวันใหม่ ยังไม่เห็นเงาของก๊วยเจ๋งกับบุคคลผู้ทำหน้าที่อาจารย์สอนกำลังภายในลงมาจากหน้าผาแห่งนั้น ผู้กล้าหาญทั้งหกอุตส่าห์ตั้งใจคอยเป็นเวลาอีกพักใหญ่ ยังไม่เห็นมีร่างเงาของผู้ใดลงมา เลยเพ่งสายตามองขึ้นไปบนยอดผาเป็นจุดเดียวกัน บนผาสูงว่างเปล่า เหมือนปราศจากผู้คน จูชงเอ่ยขึ้นกับชวนกิมฮวดว่า ลักตี เราลองปีนป่ายขึ้นไปดูกันเถิด หันปอกือถามว่า จะขึ้นไปได้หรือ จูชงตอบว่า ยังไม่แน่นัก ข้าพเจ้ากับลักตีจะลองดู จูชงวิ่งกลับไปยังกระโจมพัก คว้าเอาเชือกมาได้ขดหนึ่ง ขวานสองเล่ม เหล็กสกัดใหญ่หลายสิบดอก สองคนกับชวนกิมฮวด ใช้สกัดเหล็กเจาะฝังลงไป พร้อมกับการอาศัยวิชาทำตัวเบาเข้าช่วยการปีนป่าย จนกระทั่งเหน็ดเหนื่อยเหงื่อโทรมกาย ในที่สุดพากันขึ้นไปถึงบนยอดผา พอร่างของคนทั้งสองโผล่ขึ้นไปถึงยอดผา ต้องร้องออกมาด้วยความตกใจ พร้อมกับสีหน้าซีดเผือดทันที ข้างก้อนหินใหญ่บนยอดผา มีกองกะโหลกศีรษะวางไว้เป็นระเบียบซ้อนกันอยู่9อัน ข้างล่าง5 กลาง3 และสุดยอด1อัน เหมือนกับพฤติการของปีศาจลมดำทั้งคู่ที่บนภูเขาลูกนั้นเช่นเดียวกันไม่ผิดเพี้ยน และเมื่อพิจารณาดูกะโหลกศีรษะเหล่านั้น ทุกอันมีรอยนิ้วมือทั้งห้าเจาะทะลุเข้าไปเป็นรู มาดว่ารูทั้งห้านั้นเกลี้ยงเกลาดั่งถูกคว้านเจาะด้วยมีดอันคมกริบ และริมรอยทั้งท้านั้นมีรอยเกรียมไหม้แสดงให้เห็นว่าเป็นกำลังแรงของนิ้วมือที่เจาะทะลุเข้าไป ดูเสมือนว่ากรงเล็บนั้นยังมีพิษร้ายอันมหันต์ติดอยู่ด้วย คนทั้งสองใจเต้นระทึก มองดูที่ราบบริเวณยอดผา ไม่เห็นมีสิ่งใดผิดสังเกต จึงรีบพากันไต่ลงมาจากยอดผาโดยเร็ว หันปอกือเห็นคนทั้งสองมีท่าทางผิดปกติเช่นนั้นรีบถามถึงสาเหตุทันที จูชงตอบว่า อีบวยทิวฮวง พี่น้องทั้งสี่ต่างพากันสะดุ้ง หันเสียวยงรีบถามว่า แล้วก๊วยเจ๋งเด็กของเราเล่า ชวนกิมฮวดตอบว่า คงลงทางด้านโน้นแล้วกระมัง พลางเล่าถึงลักษณะการบนยอดผาที่ตนและจูชงประสบมา ให้ทุกคนที่อยู่ข้างล่างฟัง กัวเต็งอักถอนใจ ปรารภออกมาว่า พวกเราได้ฝ่าฟันความยากลำบากมาเป็นเวลานานถึง18 ปี คิดไม่ถึงเลยว่าจะได้รับภัยจากเด็กของเราที่เลี้ยงมา หันเสียวยงค้านว่า ก๊วยเจ๋งเป็นเด็กที่มีความซื่อสัตย์ยิ่งนัก คงไม่กล้าบังอาจ อักตัญญูไม่รู้จักคุณคนเป็นอันขาด กัวเต็งอักกล่าวด้วยความเจ็บแค้นว่า ถ้าเช่นนั้น ทำไมจะต้องเรียนวิชากับนางปีศาจร้ายนั้นเป็นเวลานานตั้ง2 ปี ซ้ำยังปิดบังอำพรางไว้อีกด้วย หันปอกือเอ่ยว่า ตั๋วกอว่า ดวงตาทั้งคู่ของอีปีศาจร้ายนั้นพิการ ดังนั้นมันคงใช้มือก๊วยเจ๋งมาทำร้ายแทน ใช่หรือไม่ จูชงรับคำว่า คงเป็นเช่นนั้น หันเสียวยงพูดว่า หากว่าก๊วยเจ๋งมีจิตใจเลวทรามถึงเพียงนั้น เหตุใดมันจึงแสร้งทำให้สนิทสนมด้วยเล่า ชวนกิมฮวดเอ่ยว่า บางที อีนางปีศาจร้ายเห็นว่ายังไม่ถึงโอกาสที่จะลงมือ จึงไม่ได้บอกกลอุบายให้ก๊วยเจ๋งฟังก็เป็นได้ หันปอกือพูดบ้างว่า วิชาทำตัวเบานั้น แม้ว่าจะจัดอยู่ในชั้นสูง และมีกำลังภายในเป็นพื้นฐาน แต่ถ้าจะพูดถึงกำลังฝีมือภายนอก ก็ยังอยู่ในระดับห่างไกลกับพวกเรามากนัก แล้วเหตุใด นางปีศาจร้ายจึงไม่สอนให้ก๊วยเจ๋ง กัวเต็งอักพูดว่า นางปีศาจตัวนี้ มันคงอาศัยมือผู้อื่นฆ่าคนเป็นแน่ ตัวมันเองก็หาใช่มีความปรารถนาดีต่อก๊วยเจ๋งเพียงใดไม่ สามีของมันมิใช่ตายด้วยน้ำมือก๊วยเจ๋งดอกหรือ จูชงร้องบอกว่า ถูกแล้ว มันมีความประสงค์ที่จะให้พวกเราทุกคนต้องตายด้วยน้ำมือก๊วยเจ๋ง จึงจะเป็นการล้างแค้นที่สาสมใจของมัน พอทุกคนนึกถึงตรงนี้ ต่างพากันขยาดพรั่นใจไปตามกัน กัวเต็งอักยกไม้เท้าเหล็กกระแทกลงบนพื้นดินหนึ่งที พูดขึ้นด้วยเสียงอันแผ่วเบา พวกเรากลับกันเดี๋ยวนี้เถิด แซงทำเป็นไม่ทราบเรื่องอันใด คอยจนกว่าก๊วยเจ๋งกลับมาแล้ว ทำลายมันให้พิการไปเสีย อีนางปีศาจร้ายนั้นคงตามมาหาตัวเป็นแน่ ต่อให้มันมีฝีมือเก่งกล้ากว่าเดิมสักเพียงไหน พวกเราทั้ง6คนคงรับไว้จนได้ หันเสียวยงพูดด้วยความตกใจว่า ถ้าหากทำลายก๊วยเจ๋งให้พิการเสียแล้ว ถึงเวลาประลองฝีมือ จะว่าอย่างไรกัน กัวเต็งอักย้อนถามว่า ชีวิตของพวกเราสำคัญ หรือว่าการประลองฝีมือสำคัญกว่า ทุกคนจึงพากันนิ่งเงียบ ไม่กล้าปริปากอันใด ทันใด น้ำฮียินพูดด้วยเสียงอันดังว่า เป็นไปไม่ได้ หันปอกือถามว่า ทำไมจึงทำให้ก๊วยเจ๋งพิการไม่ได้ หันเสียวยงพูดขึ้นว่า ความคิดเห็นของข้าพเจ้ากับสี่กอตรงกัน คือหมายความว่าต้องซักไซ้ไต่ถามก๊วยเจ๋งดูให้ได้ความจริงถ่องแท้เสียก่อน แล้วจึงค่อยจัดการต่อไป จูชงเอ่ยขึ้นว่า การเรื่องนี้มิใช่เรื่องเล็กน้อย มาดว่าพวกเรายังมีความสงสารมันอยู่อีก เกิดพลาดพลั้งประการใดขึ้นมา เด็กผู้นี้ไขความลับของพวกเราออกไป เมื่อนั้นเราจะทำอย่างไรกัน ชวนกิมฮวดบอกว่า ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้เด็ดขาดลงไปได้ ก็มีหวังได้รับอันตรายเท่านั้น กัวเต็งอักกล่าวขึ้นว่า ซาตี เจ้ามีความเห็นอย่างไร หันปอกือยังลังเลใจอยู่ ครั้นเห็นหยาดน้ำตาของน้องสาวกำลังไหลออกมาก็นึกสมเพช ตอบว่า ข้าพเจ้าเห็นด้วยกับสี่ตี ขณะนี้ ในบรรดาผู้กล้าหาญทั้งหก มีอยู่3คนที่ต้องการสังหารก๊วยเจ๋ง แต่อีก3คนนั้นยังเอ็นดูก๊วยเจ๋ง จูชงถอนใจ พลางเอ่ยว่า มาดว่าโง่ตียังมีชีวิตอยู่เดียวนี้ พวกเราพอจะหยั่งเสียงได้ว่า ฝ่ายใดมีความเห็นมากกว่ากัน หันเสียวยงพอได้ยินจูชงกล่าวขวัญถึงเตียวอาแซ ความสลดใจอุบัติขึ้นมาทันที พยายามกลั้นน้ำตาไว้ พลางพูดว่า ศัตรูของโง่กอมีหรือจะไม่แก้แค้น พวกเราจงฟังคำพูดของตัวกอก็แล้วกัน กัวเต็งอักกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น พวกเราพากันกลับไปที่พักเถิด คนทั้งหกพากันไปถึงกระโจมที่พักแล้ว ความคิดของแต่ละคนกำลังฟุ้งซ่านหาสงบลงได้ไม่ กัวเต็งอักพูดว่า ขอให้ก๊วยเจ๋งกลับมา ยี่ตีกับลักตี จงสกัดกั้นทางออกไว้ให้จงดี ตัวเราจะเป็นผู้ลงมือเอง อันกัวเต็งอัก จูชง กับชวนกิมฮวดนั้น หาใช่เป็นบุคคลดุร้ายไม่ แต่เห็นพฤติการของก๊วยเจ๋งผิดสังเกตอยู่ แลเมื่อขึ้นไปถึงยอดผาแห่งนั้นได้เห็นเครื่องหมายของนางบ๊วยทิวห่วงศัตรูร้ายตัวฉกาจ ทั้งสองประการนี้บวกกันเข้า ทำให้เกิดความสงสัยปักใจเชื่อว่า ความรู้ของก๊วยเจ๋งคงเป็นเพราะนางบ๊วยทิวห่วงสอนให้ แต่หารู้ไม่ว่า ความเข้าใจของตนนั้นผิดพลาดอย่างถนัดใจ คืนนั้น เมื่อก๊วยเจ๋งปีนป่ายขึ้นไปอย่างเคยแล้ว พบนักพรตชรายืนคอยณที่เดิม พอเห็นก๊วยเจ๋ง นักพรตชราจึงรีบชี้มือไปทางหินก้อนนั้น กระซิบบอกว่า เจ้ายังเห็นอะไรหรือไม่ ก๊วยเจ๋งอาศัยแสงสลัวของดวงจันทร์ ย่างก้าวเข้าไปดู เป็นกะโหลกศีรษะ9อัน ตกใจจนสะดุ้ง ร้องบอกว่า นี่เป็นการกระทำของปีศาจลมดำทั้งคู่ มิใช่หรือท่านอาวุโส นักพรตชรากลับย้อนถามด้วยความพิศวงว่า เจ้ารู้จักปีศาจลมดำทั้งคู่เหมือนกันหรือ ก๊วยเจ๋งจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อน ซึ่งการต่อสู้กันบนภูเขาจนอาจารย์คนที่5ถึงแก่ความตาย กับตนเองได้แทงตั้งเฮี้ยนห่วงตายอย่างบังเอิญ ให้นักพรตชราฟังทุกประการ นักพรตถอนใจพลางกล่าวว่า แท้จริง ตั้งซี เปิดวงเล็บ ศพทองแดง ปิดวงเล็บ ที่ร้ายกาจได้ตายเพราะน้ำมือของเจ้านี่เอง ก๊วยเจ๋งเอ่ยขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้น นางศพเหล็ก เปิดวงเล็บ ที่ซี ปิดวงเล็บ ต้องมาอีกมิใช่หรือ ท่านผู้อาวุโส ท่านเคยเห็นมันหรือไม่ นักพรตชราตอบว่า เราเองเพิ่งขึ้นมาบนยอดผานี้ไม่นานเท่าใดนัก แต่พอขึ้นมา เห็นกองกะโหลกนี่เข้าแล้ว ตัวเราทราบแต่ความโหดร้ายทารุณของศิษย์อึ้งเอียซือ เจ้าของเกาะท้อหวยเต้าในทะเลตังไฮเท่านั้น แต่ไม่ทราบว่ามันคือผู้ใด ถ้าเป็นดังนี้แล้ว ที่ซีหรือนางศพเหล็กมันมาปรากฏอยู่ที่นี่อีก เพราะเกี่ยวข้องกับพวกอาจารย์ของเจ้ากับตัวเจ้าเป็นแน่ ก๊วยเจ๋งพูดว่า ในตาของมันทั้งสองข้าง ถูกอาวุธของอาจารย์ใหญ่บอดพิการไปเสียแล้ว พวกเราหากลัวมันไม่ นักพรตชราหยิบกะโหลกขึ้นมาอันหนึ่งพิจารณาดูอย่างละเอียดถี่ถ้วน แล้วส่ายศีรษะพลางพูดว่า บุคคลผู้นี้ มีกำลังฝีมือยากที่จะประมาณได้ เราเกรงแต่ว่าอาจารย์ทั้งหกของเจ้าจะต้องย่อยยับไปด้วยน้ำมือของมัน ถึงจะมีเราช่วยอีกคนก็ไม่มีทางต่อสู้เอาชนะมันได้เลย ก๊วยเจ๋งได้ฟังน้ำเสียงนักพรตชราหนักแน่นยิ่งนัก รู้สึกประหลาดใจและพรั่นใจ พลางพูดว่า เมื่อ10 กว่าปีก่อนนั้น ตามันยังไม่บอด ยังสู้อาจารย์ข้าพเจ้าทั้งหกไม่ได้ เดี๋ยวนี้พวกเรามีถึง8 คน แล้วยังจะแพ้มันสถานใด นักพรตชราพลอยตื่นเต้นไปด้วย พูดว่า เมื่อเจ้ายังไม่มีโอกาสขึ้นมาบนยอดผานี้ เราเองก็งงมืดแปดด้านอยู่พักหนึ่ง นึกไม่ถึงว่ากำลังนิ้วของมันจะร้ายกาจถึงเพียงนี้ นี่เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย ก๊วยเจ๋งถามว่า ทำไมมันจึงเอากะโหลกศีรษะมากองซ้อนไว้ที่นี่ เพื่อประสงค์สิ่งใด เป็นการเตือนให้พวกอาจารย์ของข้าพเจ้าระวังป้องกันตัว ใช่หรือไม่ท่านอาวุโส นักพรตชราตอบว่า นี่เป็นธรรมเนียมของการเล่าเรียนวิชาก้าวอิมแปะกุกเหี่ยว มันคงคิดว่าที่หน้าผาสูงชันนี่เป็นที่มีอันตรายมาก คงไม่มีผู้ใดกล้าขึ้นมา จึงเอาหัวกะโหลกของบุคคลที่มันฆ่าขึ้นมากองไว้ณที่นี้ บังเอิญแท้ๆ ที่เราสองคนมาเห็นเข้า ก๊วยเจ๋งเป็นห่วงใยในชีวิตอาจารย์ทั้งหกของตนมากยิ่ง นักพรตชราบอกว่า พวกอาจารย์ของตนจะต้องย่อยยับไปด้วยน้ำมือศัตรูเพราะความร้ายกาจ ก็ไม่สบายใจ จึงรีบบอกนักพรตชราว่า ถ้าเช่นนั้น ข้าพเจ้าจะไปแจ้งเรื่องนี้กับอาจารย์ เพื่อเป็นการป้องกันตัว หากถึงเวลานั้น จำเป็นต้องรับมือกับมัน นักพรตชราว่า ดีแล้ว และเจ้าจงบอกด้วยว่า มีมิตรผู้หวังดีคนหนึ่งสั่งให้เจ้านำคำไปบอกด้วยว่า ทางดีที่สุด ควรหลบหนีมันไปเสียก่อน แล้วค่อยคิดหาช่องทางจัดการต่อไปภายหลัง ก๊วยเจ๋งรับคำ ขณะที่จะลงไปจากยอดผา นักพรตชราได้ยื่นช่วงแขนโอบอุ้มเอาก๊วยเจ๋งไว้ แล้วยันกายขึ้นกระโดดลอยไปตกเบื้องหลังโขดหินใหญ่ก้อนหนึ่ง พลางก้มกายลงหมอบทันที ก๊วยเจ๋งกำลังจะเอ่ยปากถาม นักพรตชราเอามือปิดปากไว้ จึงหมอบฟุบกายตาม และไม่กล้าปิดปากประการใด ดวงตามองจากโขดหินแห่งนั้นอย่างไม่กระพริบเวลาผ่านไปไม่นานเท่าใดนัก เบื้องหลังหน้าผา ปรากฏเงาดำกระโดดลอยขึ้นมา ภายใต้แสงจันทร์อันสลัว ทำให้มองเห็นเส้นผมยาวดำปลิวสะบัดอยู่ไหวๆ ร่างนั้นคือนางบ๊วยทิวฮวงผู้มีฉายาที่ซี เปิดวงเล็บ ศพเหล็ก ปิดวงเล็บ นั่นเอง ทางด้านหลังของผามีความชันกว่าทางด้านหน้า แต่ไม่ทราบว่า นางผู้นี้ไต่ขึ้นมาได้อย่างไร แต่นับว่าเป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง มิฉะนั้น ถ้าพวกผู้กล้าหาญทั้งหกแห่งแคว้นกังหนำที่คอยซุ่มกายอยู่เบื้องหน้าตลอดคืนจนถึงรุ่งเช้า หากพบนางบ๊วยทิวฮวงมาทางหน้าผานั้น คงจะอดยับยั้งมือมิได้ และอาจได้รับอันตรายจากนางอย่างไม่ต้องสงสัย บ๊วยทิวฮวงหมุนร่างหันไปมาท่ามกลางสายลมที่พัดกันโชก ก๊วยเจ๋งสะดุ้ง รีบฟุบหน้าลงแนบกับชะง่อนหินนั้นทันที แต่พอนึกขึ้นมาได้ว่า ดวงตาทั้งคู่ของมันพิการ จึงค่อยขับไล่ความกลัว โผล่ศีรษะออกมาดู เห็นนางนั่งขัดสมาธิอยู่บนแท่นหินที่ตนเคยนั่งอยู่ทุกคืน และเริ่มฝึกวิชากำลังภายในทันที นั่นแหละ จึงทำให้ก๊วยเจ๋งเข้าใจว่า การหายใจและการกำหนดลมเข้าออกนั้น เป็นการเรียนชั้นสูงของวิชาเพลงอาวุธทั้งมวลอย่างแท้จริง ก๊วยเจ๋งอดนึกขอบคุณความเมตตาอารีของนักพรตชราผู้นี้เสียมิได้